จากคลิปก่อนนะครับที่ผมได้ทำคลิปในเรื่องของ การเตรียมตุ้มสำหรับการทาบกิ่งแบบตุ้มลอยไปแล้วนะครับ ในวันนี้ทางสวนเกษตรวันหยุดของเราก็จะมาพาพี่น้องเกษตรกรนะครับ แล้วก็ผู้สนใจทุกท่านเนี่ย มาทาบกิ่งแบบตุ้มลอยกันนะครับ ว่าจะมีวิธีการทาบอย่างไรนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตุ้มลอยที่เราเตรียมไว้ตั้งแต่คลิปที่แล้วนะครับ ว่ามีการเตรียมตุ้มสำหรับทาบกิ่งอย่างไรนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ในการปาดแผลนะครับ เราจะปาดแผลตุ้มที่จะใช้สำหรับการทาบกิ่งแบบตุ้มลอยเนี่ยนะครับ เราเราจะปาดให้มีความสูงประมาณสัก สิบถึงสิบห้า เซนนะครับ จากปากถุงตรงนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ไม่ยาวแล้วก็ไม่สั้นจนเกินไป เนื่องจากว่าถ้าหากเราตัดสั้นเนี่ยเราก็จะทาบยากนะครับ แต่ว่าถ้าเราตัดยาวเกินไปเนี่ยเราอาจจะทาบง่าย แต่ว่าเวลาเราไปปลูก เรานำไปปลูกหรือว่าเรานำไปชำเนี่ยจะมีปัญหาว่าตรงโคนนี่จะไม่ค่อยแข็งแรง เราจะได้ปักไม้ไว้นานนะครับ ก็ ตัดในระยะที่พอดีพอดีก็ประมาณสัก สิบถึงสิบห้า เซนสำหรับในการเลือกกิ่งที่จะทาบนะครับ ผมแนะนำว่าในการเลือกกิ่งที่จะทาบกิ่งแบบตุ้มลอยเนี่ยนะครับ ให้เลือกกิ่งที่มีขนาดเท่ากันหรือว่าใกล้เคียงกันนะครับ ระหว่างกิ่งพันธุ์ดีตัวนี้นะครับ ระหว่างกิ่งพันธุ์ดี ซึ่งตัวนี้นะครับเป็นกิ่งพันธุ์ดีแล้วก็อันนี้เป็นกิ่งของตุ้มทาบนะครับ ซึ่งจะมีความใกล้เคียงกันนะครับ ผมเทียบให้ดูก็ได้นะครับ เนื่องจากว่าถ้าเราทาบกิ่งที่มีความใกล้เคียงกันทั้งกิ่งพันธุ์ดีแล้วก็ ตุ้มทาบเนี่ยนะครับ จะทำให้แผลนี่สนิทกันเร็วครับ มาดูวิธีการปาดแผลนะครับ ในการปาดแผลเนี่ยเราจะปาดแผลตุ้มทาบก่อน หรือว่าเราจะปาดแผลกิ่งพันธุ์ดีก่อนก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับ อันนี้ผมจะปาดแผลกิ่งพันธุ์ดีก่อนนะครับ เราจะปาดแผลกิ่งพันธุ์ดีก็เราก็ปาดแผล แบบนี้เลยครับ ก็เหมือนการทาบกิ่งทั่วไปนะครับ เราก็จะปาดแบบนี้ ปาดจากด้านล่างขึ้นด้านบนครับ ปาดให้มีความยาวประมาณสัก หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า เซนนะครับ หรืออาจจะยาวกว่านั้นก็ได้นะครับ แต่ไม่แนะนำให้ปาดแผลสั้นนะครับ เพราะว่าถ้าปาดแผลสั้นเนี่ยจะทำให้เวลาเราตัดกิ่งออกมาเนี่ยนะครับ ถ้ารอยแผลสมานกันสั้นเนี่ยนะครับ จะทำให้โอกาสแผลตรงเนี้ยปริได้เนี่ยมีโอกาสสูงเนื่องจากว่าเราต้องจับต้องขยับต้นไม้อยู่เรื่อยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าปาดแผลยาวได้ก็ให้ปาดแผลยาวเลยนะครับ ครับ แผลที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ครับ แผลที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ หลังจากที่ปาดไปแล้วครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับแผลที่ปาดแล้ว สำหรับแผลของกิ่งแบบตุ้มทาบนะก็จะปาดประมาณนี้นะครับ ครับ แผลของกิ่งแบบตุ้มทาบ ผมจะปาดประมาณนี้ อันนี้เป็นด้านที่เราจะประกบกันครับ ปาดให้แผลเรียบนะครับ อันนี้เป็น ด้านหน้านะครับ อันนี้เป็น ด้านหลังนะครับ ตัวนี้ เป็นด้านที่เราจะนำไปทาบนะครับ ก็ปาดประมาณนี้นะครับ ปาดให้สักประมาณ สิบถึงสิบห้า เซนจะพอดีครับ ครับ หลังจากที่เรานำมาประกบกันเสร็จแล้ว เราก็จะได้ประมาณนี้นะครับ แผลอาจจะมีการเหลื่อมๆกันบ้างก็ไม่เป็นไรนะครับ ตัวนี้ ก็ ในการพันกิ่งนะครับ เราก็เอาเราก็มือกดแผลไว้ตรงนี้นะครับ ในการพันกิ่งนะครับ เราจะพันจากด้านบนลงด้านล่าง แล้วก็พันจากด้านล่างขึ้นด้านบนอีกครั้งนะครับ เพื่อป้องกัน น้ำเข้าแผลนะครับ ครับเมื่อเราพันแผลเสร็จก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เนี่ย แผลที่เราพันครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ แผลที่เราพัน อันนี้ถ้าดูกิ่งแล้วก็ยังยาวอยู่นะครับถ้าบางท่านก็อาจจะตัดสั้นลงมาอีกนิดนึงสัก สักสิบเซนนะครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับสำหรับตุ้มนะครับที่เราจะนำมาทาบเนี่ยครับท่านจะตัดยาวประมาณนี้ก็ได้หรือว่าตัดสั้นกว่านี้ก็ได้ก็แล้วแต่นะครับประมาณสัก สิบถึงสิบห้า เซนตามที่ผมบอกนะครับ ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการทาบกิ่งแบบตุ้มลอยนะครับซึ่งผมก็นำวิธีการนี้มาขยายพันธุ์ฝรั่งก็ได้นานพอสมควรแล้วนะครับก็เป็นวิธีการหนึ่งที่ ดีแล้วก็มีข้อดีก็คือว่าทำง่ายนะครับเราไม่ต้องทำนั่งร้านนะครับเราก็ ทาบเสร็จแล้วเราก็แขวนไว้ไว้อย่างนี้เลยนะครับแต่ว่าถ้า ต้นไหนที่ท่านทาบเยอะท่านก็เอาไม้ปักไว้ก็ดีนะครับเผื่อลมพัดลมอะไรอาจเจอกิ่งหักก็ได้นะครับแต่ว่าถ้ากิ่งนึงไม่เยอะหรือว่าทาบกิ่งใหญ่ที่เขาแข็งแรงอยู่แล้วนะครับก็ไม่ต้องดามก็ได้นะครับ วิธีการนี้ก็มีข้อดีอย่างที่ผมว่าคือไม่ต้องทำนั่งร้านหรือว่าเอาไม้มาปักให้ยุ่งยากนะครับเราก็ทำได้เลย แล้วก็ ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือว่ารากที่เขาเกิดใหม่เนี่ยครับจะไม่ค่อยมีไส้เดือนฝอยมารบกวนเนื่องจากว่าเป็นรากที่เกิดใหม่แล้วก็บางครั้งเนี่ยไส้เดือนฝอยก็จะมากับดินเพาะที่เราซื้อต้นมานะครับอันนี้ก็จะตัดปัญหาไส้เดือนฝอยไปได้ในระดับหนึ่งนะครับในการทาบกิ่งแบบตุ้มลอยก็จะประมาณนี้นะครับผมผมก็นำมาให้ทุกท่านดูนะครับครับผมก็ขอแบ่งปันประสบการณ์ในการทาบกิ่งแบบตุ้มลอยกับพี่น้องเกษตรกรและก็ผู้สนใจไว้เพียงเท่านี้นะครับท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญมีสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงร่ำรวยมีเงินทองทุกท่านทุกคนคลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ